แบรนด์ที่คนรู้สึกได้คือแบรนด์ที่คนเชื่อจริง 3 เคส SME ไทยที่แบรนด์ชัดจนลูกค้ารู้สึกได้ เคยไหมคะเห็นแบรนด์บางแบรนด์แล้วรู้สึกว่าใช่เลยทั้งที่ยังไม่เคยลอง เขาไม่ได้ขายของเก่งกว่าเราค่ะ แต่แบรนด์เขาชัดกว่า เพราะสิ่งที่คนรู้สึกได้คือสิ่งที่เขาเชื่อจริง
พี่แอน ณัฐสมณฑ์เป็น Brand Strategist ที่มีประสบการณ์สร้างสรรค์และดูแลแบรนด์ชั้นนำมานานกว่า 20 ปี รวมทั้งมีคลาสสอนเรื่องแบรนด์ทั้งแบบส่วนตัวและองค์กร
สวัสดีค่ะ นี่คือ 527 Talk ไขปริศนาเรื่องแบรนด์กับพี่แอน ณัฐสมณฑ์ค่ะ เรื่องเล่าเรื่องแบรนด์ที่เข้าใจง่ายใช้ได้จริงสำหรับทุกคนที่อยากสร้างแบรนด์ วันนี้เรามาอยู่ในซีรีส์สร้างแบรนด์ให้น่าจำ สัปดาห์นี้เคสจริง SME ไทยที่แบรนด์ชัดจนลูกค้าจำได้ หัวใจของความรู้สึกที่กลายเป็นความเชื่อของลูกค้า ทุกวันนี้ค่ะ ลูกค้าเห็นโฆษณานับพันเลยค่ะต่อวัน แต่สุดท้ายสิ่งที่อยู่ในใจเขาไม่ใช่โลโก้ค่ะ หรือคำโฆษณา แต่คือความรู้สึกที่แบรนด์ทำให้เขาเกิดขึ้น แบรนด์ที่คนเชื่อค่ะ ไม่ได้เกิดจากการพูดเก่ง แต่เกิดจากการทำให้คนรู้สึก แล้วทำไมความรู้สึกถึงกลายเป็นจุดเริ่มต้นของความเชื่อ ในยุคของ Emotional Branding ในยุคที่ผู้บริโภคค่ะเต็มไปด้วยข้อมูลและทางเลือก การสร้างความรู้สึกกลายเป็นเครื่องมือสำคัญที่สุดในการสร้างแบรนด์ นักประสาทวิทยาค่ะแอนโทนิโอ ดามาซิโอค่ะ กล่าวไว้ในหนังสือ อารมณ์ไม่ใช่ศัตรูของเหตุผล แต่มันคือส่วนสำคัญของการตัดสินใจที่ดี แล้วตัดสินใจด้วยอารมณ์ก่อนแล้วค่อยใช้เหตุผลมารองรับทีหลังค่ะ ในทางการตลาดของมาร์โกเบเจ้าของแนวคิด
Descartes Error
Emotional Branding ค่ะ เขาบอกไว้ว่าแบรนด์ที่เชื่อมต่อกับคนได้จริง คือแบรนด์ที่เข้าใจหัวใจ ไม่ใช่แค่กระเป๋าเงินของผู้บริโภค ส่วนฟิลิปคอตเลอร์ใน Marketing 4.0 เขากล่าวไว้ว่าแบรนด์ที่เดินทางจาก Functional สู่ Emotional จะมีคุณค่าที่ยั่งยืนกว่าทุกกลยุทธ์ หรือเควินเลนเคลเลอร์ค่ะ ก็อธิบายในโมเดล CBBE Customer Based Brand Equity ว่าจุดสูงสุดของแบรนด์คือ Brand Resonance คือช่วงที่ลูกค้ารู้สึกเชื่อมโยงกับแบรนด์ เหมือนเป็นส่วนหนึ่งของชีวิตเขา พูดง่ายๆ คือความรู้สึกคือจุดเริ่มต้นของความเชื่อ และความเชื่อคือสิ่งที่เปลี่ยนคนซื้อให้กลายเป็นคนรักแบรนด์ หรือเป็นสาวกอย่างที่เขาพูดกัน วันนี้พี่แอนมี 3 เคสจริงของแบรนด์ไทยค่ะ ที่ไม่ขายด้วยคำพูด แต่ทำให้ลูกค้ารู้สึกได้ตั้งแต่ครั้งแรกที่เจอ เคสแรกค่ะละมุนเบบี้พูดบ่อยค่ะ ความอ่อนโยนที่ลูกค้ารู้สึกได้ละมุนเบบี้ไม่ได้ขายแค่ผลิตภัณฑ์สำหรับเด็กค่ะ แต่ขายความอุ่นใจของแม่ ทุกองค์ประกอบตั้งแต่โทนสีโลโก้ ไปจนถึงคำพูดของแบรนด์ ล้วนสื่อสารความรู้สึกเดียวกันคืออ่อนโยนและจริงใจ แม่ๆที่เลือกละมุนเบบี้รู้สึกว่าแบรนด์นี้เข้าใจฉันค่ะ และนั่นคือพลังของแบรนด์ที่พูดด้วยหัวใจ ไม่ใช่แค่โฆษณา แบรนด์ที่ชัดค่ะ ไม่ต้องพูดเยอะ ลูกค้าก็เข้าใจค่ะ เคสที่ 2 ค่ะ นี่ก็พูดบ่อยเหมือนกันคือ Gere Stationery ของธรรมดา ธรรมดาที่ทำด้วยใจก็กลายเป็นของมีความหมาย เกเรคือแบรนด์เครื่องเขียนที่เรียบง่ายค่ะ แต่ทรงพลัง สมุดของเขาอาจดูเหมือนของธรรมดาค่ะ แต่เมื่อจับเมื่อเปิดกลับสัมผัสได้ถึงความตั้งใจดี การใช้วัสดุรีไซเคิลสีเทาเรียบสะอาด และการออกแบบไม่ตามเทรนด์ทั้งหมดนี้คือสัญญาณของแบรนด์ที่ซื่อสัตย์กับตัวเอง ลูกค้าที่ซื้อเกเรค่ะ เขาไม่ได้รู้สึกว่ากำลังซื้อของค่ะ แต่รู้สึกว่ากำลังเลือกสิ่งที่ดีต่อใจค่ะ เขาไม่ได้ขายของเก่งกว่าเรานะคะ แต่แบรนด์เขาชัดกว่า และความชัดนี่เองที่กลายเป็นความเชื่อในใจของผู้บริโภค 3 ค่ะ มูนทรีค่ะ ความหอมที่สื่อถึงใจลูกค้า มูนทรีไม่ได้ขายแค่เทียนหอม แต่ขายความสงบกลิ่นของเขาค่ะไม่ได้มีไว้แต่งห้องค่ะ แต่มีไว้แต่งอารมณ์ ทุกกลิ่นถูกออกแบบให้สื่อถึงความรู้สึกบางอย่าง คิดถึงบ้าน อยากพักใจหรืออยากเริ่มต้นใหม่ นี่คือสิ่งที่มาร์ตินไลม์สตอมเรียกว่า sensory branding คือการใช้ประสาทสัมผัสแตะใจคน เพื่อสร้างความทรงจำทางอารมณ์ ลูกค้าที่กลับมาซื้อมูนทรีซ้ำค่ะ ไม่ใช่เพราะเทียนหอมหมดหรอกค่ะ แต่เพราะคิดถึงความรู้สึกที่เทียนหอมให้ในวันนั้น สรุปปิดท้ายค่ะ ทั้ง 3 เคสไม่ว่าจะเป็นละมุนเบบี้เกเลหรือว่ามูนทรีค่ะ มีสิ่งที่เหมือนกันคืออะไรคะ พวกเขาไม่ได้ขายของเก่งกว่าใคร แต่แบรนด์เขาชัดกว่า เมื่อแบรนด์ชัดลูกค้าก็รู้สึกได้ เมื่อรู้สึกได้เขาก็จะเชื่อและเมื่อเชื่อ เขาจะอยู่กับเราไปอีกนาน ความรู้สึกก็คือเท่ากับความเชื่อ เท่ากับความสัมพันธ์ที่ดีค่ะ แบรนด์ที่คนรู้สึกได้คือแบรนด์ที่คนเชื่อจริง และเมื่อเขาเชื่อ เขาจะซื้อด้วยใจไม่ใช่เพราะราคา เพราะสุดท้ายคนไม่ได้ซื้อสินค้าค่ะแต่ซื้อความรู้สึกที่สินค้าให้ อยากให้แบรนด์ของคุณเป็นแบบนั้นบ้างไหมคะ มาเริ่มวันนี้ที่ 527 Talk ด้วยเครื่องมือที่เข้าใจง่ายและใช้ได้จริง มาเรียนรู้วิธีสร้างแบรนด์แบบ Step by Step ใน e-book 7 เคล็ดลับการสร้างแบรนด์ หรือคอร์สออนไลน์ Branding 101 Plus ที่จะพาคุณสร้างแบรนด์อย่างมีขั้นตอน พร้อมลงมือทำได้จริง เพราะสิ่งที่คนรู้สึกได้คือสิ่งที่เขาจะเชื่อจริง แล้วคุณล่ะ พร้อมให้ลูกค้ารู้สึกถึงแบรนด์ของคุณหรือยัง คลิกลิงก์ใต้โพสต์หรือทักแชทคำว่าสนใจค่ะ เพื่อรับสิทธิพิเศษทันที
สร้างแบรนด์คือทางรอด นี่คืออีบุ๊ก7เคล็ดลับการสร้างแบรนด์ให้ประสบความสำเร็จทำได้ด้วยตัวเอง ไม่แพง ไม่เข้าใจถามได้ทำตามขั้นตอนในหนังสือ เราจะได้แบรนด์ที่เป็นของตัวเองที่พร้อมจะแข่งขันอย่างยั่งยืน พิเศษ คอร์สการสร้างแบรนด์อย่างจริงจัง Branding 101 Plus สูตรสำเร็จในการสร้างแบรนด์และทำ brand book สนใจ inbox ได้เลยนะคะ
ถ้าคุณชอบเรื่องราวแบรนด์ในแง่มุมต่างๆ เหล่านี้ค่ะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามช่อง 527 Talk ของเราค่ะ เพื่อรับเนื้อหาดีๆ เกี่ยวกับการสร้างแบรนด์ที่หลากหลาย และถ้าคุณมีคำถามเกี่ยวกับการสร้างแบรนด์หรือต้องการให้เราพูดถึงหัวข้อไหนในคลิปถัดไปค่ะ ฝากไว้ในคอมเมนต์ด้านล่างได้เลยนะคะ แล้วก็อย่าลืมแชร์คลิปนี้ให้เพื่อนๆที่กำลังสร้างธุรกิจหรือแบรนด์ของตัวเองด้วยค่ะ พบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีค่ะ